สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกันในช่องของ Armrypie นะครับซึ่งวันนี้นะครับทุกคนอาร์มก็จะมาสอนเปิดคอมเมนต์ใน YouTube นะครับสำหรับคนที่แบบเพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆเพิ่งเริ่มหัดทำ YouTube ไม่รู้วิธีการเปิดคอมเมนต์ให้คนมาคอมเมนต์ทำยังไงดีก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ก็จะสอนเปิดคอมเมนต์นะครับทุกคนอย่างละเอียดแน่นอนโอเค ทุกคนเราจะไม่รีรอไม่รอช้านะฮะกดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลย
ก็ก่อนอื่นนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใน Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio เข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดเนี่ยให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับและใครที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็มันเข้ามาดูนะครับทุกคนเผื่อว่ามันมีให้อัปเดตอะไรเนาะโอเค พอใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดเปิดไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ทุกคนก็นี่ง่ายๆเลยนะครับอัมก็จะเอาคลิปล่าสุดที่อัมทำเลยนะครับ ทุกคนโอเค ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือมันอัปเดตใหม่นะทุกคนก็คือเราต้องกดตรงที่ดินสอตรงนี้ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งถ้าเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบให้ใส่แท็กนะครับ ทุกคนตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นเลือกหมวดหมู่ต่างๆ อนุญาตตรงนี้มันก็เลือกให้แล้วนะครับทุกคนเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันกันเลยเนาะส่วนตรงนี้กับความคิดเห็นนะครับ ทุกคนก็คือเห็นไว้ว่าช่วงตรงนี้ทุกคนมันจะเขียนว่าปิดใช้การแสดงความคิดเห็น ซึ่งหมายถึงว่าคอมเมนต์ปิดอยู่นะทุกคนเราก็ต้องกดเลือกลูกศรตรงนี้ และอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นถ้าใครจะเลือกนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะโอเคแอมก็จะเลือกอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดไปเลยหลังจากนั้นนะครับเราก็แค่กดออกตรงลูกศรตรงนี้ทุกคน พอออกมาแล้วนะครับ ทุกคนก็กดคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ นี่ก็กดไปเลยตึ๊บ หลังจากนั้นก็ไปดูคลิปใน YouTube นะครับทุกคนว่าคอมเมนต์ของเราเนี่ยเปิดหรือยังเนอะโอเคอาร์มก็จะไปเข้า YouTube กันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของอาร์มแล้วนะครับ ทุกคนเนอะก็กดเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนแต่
ก็
และทีนี้นี่นะครับ ทุกคนเห็นได้ว่าคอมเมนต์ตรงนี้เนี่ยก็เปิดอยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหมก็คือแบบนี่ ซึ่งก็ยังไม่มีคนคอมเมนต์นะครับทุกคนนี่คือเราเปิดคอมเมนต์แล้วนะครับแต่ถ้าว่าใครที่ยังไม่เปิดเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของคอมเมนต์ที่เราไม่ได้เปิดนะครับทุกคนหรือว่าคอมเมนต์มันปิดอยู่นั่นเองก็คือมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับทุกคนว่าฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็การเปิดคอมเมนต์ใน YouTube เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับทุกคนแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนอะเพราะช่วงแรกๆที่อาร์มทำ YouTube เนี่ยอาร์มก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ก็หาข้อมูลใน YouTube เนอะแต่อันนี้ก็คือมีคนขอให้ทำคลิปนะครับทุกคนเพราะว่าทางแอป YouTube Studio เนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะครับทุกคนก็เลยมาทำคลิปให้ใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเนอะ
ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับวิธีการเปิดคอมเมนต์ก็จบแล้วนะครับทุกคนมีแต่เพียงที่อาร์มสอนไปเลยนะครับทุกคนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนอาร์มก็จะมาตอบนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อาร์มอยากจะเตือนทุกคนก็คือ การเปิดคอมเมนต์มันจะต้องลงคลิปก่อน แล้วค่อยเปิดนะครับทุกคนค่อยเปิดคอมเมนต์ในแอป YouTube Studio นะครับไม่ใช่ว่าไม่ลงคลิปแต่ไปเปิดคอมเมนต์แล้วมันจะเปิดยังไงล่ะ <laughs> ยังไงก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับ ทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องอาร์มด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย